สวัสดีครับ ผมนายปวริศ สาวโพ ชื่อเล่นชื่อโมโนนะครับ นักศึกษาระดับชั้นปวสหนึ่ง สาขาการท่องเที่ยววิทยาลัยอาชีวศึกษาเชียงใหม่ วันนี้นะครับก็จะมาแนะนำแหล่งท่องเที่ยวนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่โมโนชื่นชอบมากๆนะครับ ก็คือมาชมซากุระที่ขุนวังนั่นเองครับ ซึ่งวันนี้นะครับโมโนก็จะพาทุกคนนะครับมารู้จักและพาทุกคนมาทัวร์กับที่นี่นั่นเองครับ ไปทัวร์กันเลยครับ ตอนนี้นะครับพวกเราก็อยู่กันที่เออลานจอดรถของขุนขุนวังแล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้นะคือเขาก็จะมีมาตรการนะครับป้องกันเออไวรัสโควิด สิบเก้า ในการใส่หน้ากากอนามัยนะครับก่อนที่เราจะเข้าไปข้างในกันเราก็ต้องสวมใส่ให้เรียบร้อยครับ ครับ เดี๋ยวพาไปชมข้างในกันเลยครับ นะครับพวกเราก็เข้ามาถึงข้างในกันแล้วนะครับ ซึ่งพอเข้ามาถึงนะครับ เราก็จะเห็นต้นซากุระกันเลย ซึ่งนี่นะครับก็คือซากุระเมืองไทยหรือดอกนางพญาเสือโคร่งนั่นเองครับ เคยไหมครับ ต้นนี้นะครับก็คือบานเต็มที่แล้วก็คือสีชมพูสวยสดงดงามสวยมากๆเลยนะครับ
Trying to work you out is killing. Ever since my heart's been missing.
ซึ่งถ้าเราเดินไปเรื่อยๆนะคะ มันก็จะเป็นต้นซากุระแบบเป็นแถวไปเรื่อยๆเลยครับ ต้องขอบอกเลยนะครับบรรยากาศของที่นี่ก็คือเหมือนกับว่าเราอยู่ญี่ปุ่นเลยก็คือแบบบรรยากาศเย็นสบายได้เห็นดอกซากุระสวยๆเห็นไหม สวยมากครับมีต้นนี้อีกหนึ่งต้นทุกคนมาดูนี่แล้ว ต้นนี้เลย สวยไหม ดอกซากุระคือมันบานเต็มที่มันทำให้สีสีชมพูคือสวยมากๆอันนี้ก็คือแบบบานเต็มที่แบบ ทั้งต้นก็คือต้นนี้คือสวยจริงๆไปไปดูที่อุโมงค์กันต่อ ซึ่งจุดนี้นะครับก็เป็นจุดที่ถือเป็น signature ของที่นี่เลยนะครับว่าถ้าทุกคนมาที่ขุนวังนะครับ ก็ต้องได้รูปสวยๆจากต้นนี้กลับไปแน่นอนนะครับ ซึ่งที่นี่นะครับก็จะเป็นแบบแท่งที่เราถ่ายรูปกับต้นซากุระ ซึ่งตอนนี้นะครับมันกำลังบานสะพรั่งอย่างเต็มที่ทำให้เราได้รูปสวยๆถ้าถ้าสมมติว่ามานะครับ ก็จะได้รูปสวยๆกลับไปอย่างแน่นอนครับ นี่แหละครับซากุระเมืองไทย สวยไหม สวยมากๆมันดอกมันบานเต็มที่ตอนเนี้ยคือต้นนี้คือสวยจริงๆถ้ามา ก็คือจะได้รูปสวยๆกลับไปอย่างแน่นอน ซึ่งถ้าจุดนี้นะครับจะเป็นจุดที่เราจะต้องเดินไปที่อุโมงค์ซากุระนะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับตรงนี้นะครับก็จะมีต้นซากุระปลูกเต็มไปหมดเลยครับ ซึ่งถ้ามันบานเต็มที่นะครับจะสวยสดงดงามมากๆ แต่ตอนนี้นะน่าเสียดายนิดนึงครับตรงที่มันยังบานไม่เต็มที่นั่นเองครับ แต่ว่ามันก็ถือว่าเริ่มบานแล้วนะครับตอนนี้ เราไปที่อุโมงค์ซากุระกันต่อเลยครับ คนคือเขามีเซอร์ไพรส์ด้วยนะที่เนี่ยไม่ได้มีแค่ซากุระสีชมพูอย่างเดียวนะ คือเขามีซากุระสีขาวด้วยสวยมากๆมันจะออกสีขาวเหลืองทุกคนมาดูเร็ว เนี่ยสวยมากพระเจ้า ทุกคนเดี๋ยวเขาให้ดูใกล้ๆเลย เนี่ย เออ สวยมากเฮ้ยประทับใจนะมันเหมือนแบบ เราไม่คิดว่ามันจะมีแล้วคือเราได้เห็นอะโอเคแบบโอ้ยเซอร์ไพรส์เนี่ย สวยมากสวยมาก เดี๋ยวจะไปดูที่อุโมงค์ซากุระกัน นะครับตอนนี้นะครับเราก็ถึง signature ที่ทุกคนชอบมาดูดอกซากุระกันนะครับ ที่นี่ก็คืออุโมงค์ซากุระนั่นเองครับ ทุกคนเห็นปะ นี่นะครับก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ แต่น่าเสียดายนะครับ ตรงที่ว่ามันยังไม่บานเต็มที่ครับ ถ้าสมมติว่าบานเต็มที่มันจะสะพรั่งสีชมพูแบบสวยสดงดงามมากๆเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็ถือว่าบานแล้วเล็กน้อยนะครับ แต่ก็ยังไม่บานทั้งหมดครับ โอ้ยแต่ต้องขอเตือนสำหรับทุกคนนะครับว่าสำหรับตอนที่เราลงมาเราอาจจะตื่นเต้นเนาะแต่ตอนขากลับก็คือบอกเลยว่าเหนื่อยมาก วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตาม One Day Vlog ของผมนะครับ ก็วันนี้กันนะครับก็ขอลาไปก่อนนะครับ ก็สำหรับใครที่อยากจะมาเที่ยวที่นี่นะครับ ก็เชิญชวนนะครับ เพราะซากุระก็สวยจริงบรรยากาศก็ดีดีวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ